สวัสสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพร
อ่าวันนี้นะคะพรประสิทธิ์นะคะ มาติดตั้งหลังคากันสาดนะคะ บ้านพี่แอดหมู่บ้านภานุตลิ่งชันนะคะ ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ งานของที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะพี่
งานเรียบร้อยถูกใจมากค่ะ คุณใช้บริการร้านพรประสิทธิ์นี่มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกพอใจแล้วก็ได้ติดตามแล้วก็พยายามจะให้ใช้งานแต่อย่าใช้บ่อยๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่
แต่ว่าสิ่งสำคัญคืองานเรียบร้อยดีนะคะและพนักงานทุกคนก็รับผิดชอบหน้าที่ในหน้าที่การงานดีมาก
ค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ้ายังไงก็จะจะแนะนำคนรู้จักนะทำงานคุณพอใจ
ค่ะ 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 ได้ค่ะพี่
ได้
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเจ๊ถ่ายกันสาด พี่อ่าวเก็บให้เรียบร้อย
อย่าลืมไม้เนี่ยไว้นะจ๊ะ กระบองกระบอง
ขอบคุณนะคะพี่แอดนะมีอะไรก็ฝากแนะนำร้านให้เราด้วยค่ะ
จ้า ได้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 